If you could see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me. Caught in a bad romance. Ra ra ah, ah, Roma
กรดอะมิโนคือหน่วยย่อยของโปรตีนนะครับ
Roma.
เวลาที่เรารับประทานโปรตีนเข้าไปเนี่ยร่างกายเราจำเป็นต้องย่อยให้ได้กรดอะมิโนเล็กๆก่อน จึงจะสามารถดูดซึมได้ กรดอะมิโนนั้นเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสาม ชนิดด้วยกันนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยจะแบ่งได้ทั้งหมด สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเลยคือกรดอะมิโนชนิดที่จำเป็นนะครับ ซึ่งกรดอะมิโนชนิดที่จำเป็นนี้เนี่ยร่างกายเราไม่สามารถสร้างเองได้จำเป็นต้องได้รับจากอาหารหรืออาหารเสริม กลุ่มที่สองนั้นเนี่ยคือกรดอะมิโนชนิดไม่จำเป็นนะครับ ร่างกายเราสามารถสังเคราะห์เองได้
Ra ra ah, ah, Roma Roma ma ga ga ooh la la.
ครับ ตัวแรกเลยนะครับคือกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตแฟนนะครับทริปโตแฟนนั้นเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในการปรับสมดุลการนอนหลับของร่างกายนะครับ นอกจากนั้นยังช่วยลดภาวะซึมเศร้า แล้วก็บรรเทาอาการไมเกรนได้อีกด้วย กรดอะมิโนตัวที่สองนะครับชื่อว่าอาร์จินีน อาร์จินีนนั้นเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ นอกจากนั้นยังช่วยกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเยาว์วัยทำให้เราแก่ช้าลงนะครับ กรดอะมิโนตัวที่สามก็คือไลซีน ไลซีนนั้นเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะครับ นอกจากนั้นยังช่วยเพิ่มสมาธินะครับ แล้วก็ลดการสูญเสียแคลเซียม ป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วย
Ra ra ah, ah, Roma Roma ma ga ga ooh la la.
อย่าลืมนะครับว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นไม่สามารถทดแทนอาหารที่คุณทานในแต่ละมื้อได้ ดังนั้นคุณจึงควรเลือกรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดครับ
Caught in a bad romance. Caught in a bad romance.